ขอบคุณคุณเมนิกาค่ะ
ด้วยต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงนะคะ สวนทางกับราคาพืชผลทางการเกษตร ส่งผลให้เกษตรกรมีภาระหนี้สินจากการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน โดยเฉพาะหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ เช่นที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน ซึ่งเสี่ยงที่จะถูกยึดติดตามได้จากรายงานค่ะ
บุญสงัดพวงเงินมาก วัย 73 ปี ชาวนาจังหวัดเชียงใหม่ เตรียมปลูกข้าวในที่นาเช่า 3 ไร่ เพื่อให้ครอบครัวมีข้าวกินตลอด 1 ปี ที่ผ่านมาบุญสงัดเคยเช่าที่นา 20 ไร่ ปลูกข้าวเป็นรายได้หลัก โดยนำที่บ้านเนื้อที่ 2 งาน เป็นหลักทรัพย์กู้เงินจากสหกรณ์แห่งหนึ่ง แต่ราคาข้าวตกต่ำซ้ำซาก และวิกฤตโรคระบาด รวมทั้งต้นทุนทำนาสูงขึ้นหลายเท่าตัว ทำให้เขาขาดส่งค่างวด จนกลายเป็นหนี้เสีย และเสี่ยงสูญเสียที่ดิน
โอ้ก็70 กว่าปีละ บ้านตั้งแต่ปอกเกิดมาก็อยู่ที่เนี้ยกัน อยู่มาตรงเนี้ย
กังวลไหมกลัวว่ามันจะหลุด
กลัวเหมือนกันกะ ทุกวันอ่ะ โอ้โหจะไปอยู่ไหน
ไม่เฉพาะบุญสงัด แต่ยังมีเพื่อนสมาชิกสหกรณ์เดียวกันอีกหลายสิบคน ก็มีปัญหาคล้ายกัน โดยส่วนใหญ่ใช้ที่ดินเป็นบ้าน เป็นหลักทรัพย์ รองลงมาคือนาข้าวและสวนผลไม้ แต่ 2 ปีมานี้หนี้เสียมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทำให้สหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนา ต้องขอรับการแก้ปัญหาหนี้สิน ผ่านสำนักงานกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร ซึ่งจะชำระหนี้แทน และทำสัญญาเช่าซื้อที่ดินคืน 20 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย
เพื่อไม่ให้เกิดหนี้เสียในครั้งต่อไป ก็คือแก้ไขด่วนๆนะครับ แก้ไขด่วนไปก่อน
ปีสองปีมีแนวโน้มยังไงบ้างครับ
ปี2ปีตอนนี้ก็คือเหมือนออกไปติดตามเป็นรายบุคคลเลยครับ เข้าไปเจาะ แล้วก็นำมาเข้าที่ประชุม ที่ประชุมมีคณะกรรมการ ฝ่ายเงินกู้ก็ช่วยกันดูแล
ที่ผ่านมาสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พบว่าปัญหาหนี้สินของเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ หลักๆคือราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ และซ้ำเติมด้วยวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมามีผู้ขึ้นทะเบียนหนี้กว่า 18,000 ราย ได้รับการชำระหนี้แทนแล้ว 1,175 ราย รวมมูลค่ากว่า 130 ล้านบาท และได้โอนที่ดินคืนแก่ผู้ชำระหนี้ปิดบัญชีแล้ว 426 ราย เนื้อที่กว่า 800 ไร่
ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีการ ชำระหนี้แทนเกษตรกรนะครับประมาณ 1,000 กว่ารายนะครับ สามารถรักษาที่ดินทำกินไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ 4,000 กว่าไร่นะ 4,000 กว่าไร่ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เราต้องกองทุนฟื้นฟูก็จะเข้าไป ในเรื่องของการสนับสนุนฟื้นฟูอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ
แม้เกษตรกรส่วนใหญ่จะสามารถชำระหนี้แก่กองทุนฟื้นฟูได้ตามแผน แต่ร้อยละ 20-30 ยังมีการชำระไม่ตรงเวลา ทำให้ต้องติดตามช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด ล่าสุดสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จับตากลุ่มชาวสวนลำไยที่อาจมีหนี้สินเพิ่มขึ้น จากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำในขณะนี้